สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องเราเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านอีกแล้วค่ะ หลายคนถามนุกถึงพริกแกงใต้มากนะคะว่าถ้าใช้พริกแกงใต้พริกแกงมันมีเยอะนะคะ ภาคใต้มีทั้งพริกแกงส้มนะคะ ก็คือพริกแกงเหลืองนั่นแหละค่ะที่เราเข้าใจกันพริกแกงพริก อันนี้คือพริกแกงพริกนะคะ และก็พริกแกงคั่วกลิ้งนะคะ แล้วก็มีเยอะนะคะพริกแกง ซึ่งวันนี้นุกจะมาทำพริกแกงพริกค่ะพริกแกงพริกเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกับพริกแกงคั่วกลิ้งนิดนึงตรงที่ว่ามีไม่มีเหมือนกันนะคะ แต่จะ ต่างกันตรงความเผ็ดร้อนของพริกไทยนะคะพริกแกงพริกจะมีความเผ็ดร้อนของพริกไทยเยอะกว่านะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสูตรที่ทำกินเองที่บ้านนะคะ เดี๋ยวสูตรทำขายจะมาแนะนำนะคะ ทีนี้นะคะการเตรียมนะคะ เราควรหั่น เดี๋ยวนุกจะขึ้นสัดส่วนให้นะคะ เราควรหั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในการเขาเรียกอะไรนะ ช่วยในการ ย่นระยะเวลานะคะ ซึ่งทีนี้เราแช่พริกเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกแห้งนะคะ เราก็จะเริ่มตำกันนะคะ ถ้าเกิดมีเครื่องปั่นเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่นุกอ่ะจะเหมือนกับว่า ขี้โกงนิดนึง คือนุกจะ ถ้าเกิดว่าตำกับครกเนี่ย ก็คือมันจะได้เขาเรียกอะไรนะความหอมของน้ำมันหอมระเหยพวกนี้นะคะ แล้วมันจะอร่อยกว่า ซึ่งนุกจะตำกับครกก่อนนิดนึง แล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องปั่น แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาปั่นอีก แต่ถ้าเกิดใครไม่ใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ ก็จะตำ ให้น้ำมันหอมระเหยมันออกมานิดนึงอะค่ะ สังเกตว่าถ้าเกิดเราตำเองเนี่ยมันจะ หอมมากนะคะ พวกพริกแกงเนี่ยค่ะ เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวสัดส่วนนุ้งมีไว้ให้นะคะ ขอผ้ารองนิดนึง ใส่เกลือ1ช้อนชานะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เกลือ ถ้าเกิดเราทำขายเนี่ยเราจะใช้เครื่องปั่นโมนิแลกขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเครื่องปั่นโมนิแลกขนาดใหญ่เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะแบบ มันจะเป็นโถคล้ายๆปั่นน้ำผลไม้นี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องปั่นแห้งนะคะ จะตำนานนิดนึงนะคะ ซึ่งพริกแกงพริกเนี่ยสามารถที่จะเอาไปทำ อย่างเช่น กระดูกหมูอ่อนนะคะแกงกระดูกหมูอ่อนจากพริกแกงพริกหรือแม้กระทั่งไก่วันนี้นุกจะทำเอาไก่บ้านนะคะไก่บ้าน ใส่พริกแกงพริกเนี่ยค่ะเขาเรียกแกงพริกไก่นะคะ ก็จะเผ็ดร้อนจาก พริกไทยเยอะมากเลยนะคะ น้ำมันหอมระเหยมันจะออกมาในลักษณะอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เราก็จะตำพริกแกงนะคะ ก็ตำไปเรื่อยๆเนาะ กลิ่นของตะไคร้จะออกแล้วนะคะคือมันจะหอมมากนะคะตะไคร้เนี่ย คือสมุนไพรไทยเนี่ยคือสุดยอด ก็ตำ ใช้เวลาตำนานนิดนึงนะคะหลายคนบอกครกนุ้ยยังไม่ได้ซื้อคือนุ้ยขี้เกียจไปเดินหาหมงตรงตลาดไหนที่ใกล้ในกรุงเทพบอกนุ้ยได้ไหมคะว่าขายครกที่ไหนที่ว่ามันแบบขายสากอย่างเดียวอ่ะ เพราะครกนุ้ยยังดีอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวนุ้ยต้องไปหานะคะหลายๆคนบอกเตือนหลายคนเตือนมากเรื่องครกอะนะคะ คือบอกว่าโบราณถือกันโอเคค่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปหาก่อนนะคะที่เขาขายสากอย่างเดียวอ่ะเพราะนุ่งยังไม่ได้ไปชลบุรีเลยอะค่ะ เสน่ห์ของเครื่องแกงไทยเลยนะคะก็คือว่าได้ทั้งน้ำมันหอมระเหยแล้วก็ได้ทั้งกลิ่นนะคะซึ่งฝรั่งจะชอบมาก เอาละค่ะเราก็จะได้แล้วนะคะลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็เก็บใส่ภาชนะไว้ถ้าเกิดเราไม่ทำเลยแต่ถ้าทำเลยเราก็ไปแกงต่อได้ซึ่งวันนี้นุกก็จะไปเอาไปแกงไก่นะคะ นะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นุกก็จะไปเอาเป็นแกงไก่นะคะ แกงไก่นะคะ แกงพริกไก่นะคะ ก็จากลาไปด้วยสูตรพริกแกงใต้นะคะ ที่เผ็ดร้อนนะคะ จากพริกไทยแล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรนานาชนิดนะคะ รวมถึง ตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นกลิ่นน้ำมันหอมระเหยที่อร่อยที่หอมมากนะคะ ก็คือตะไคร้หอมตะไคร้อะนะคะสำหรับคลิปนี้นุกก็จากลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และนุกด้วยนะคะ และถ้าคิดว่าใช่กดแชร์ได้เลยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ